สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมธาโรวันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงกันในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของชาวธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก มาดูกันว่าชาวธาตุน้ำเนาะมีนกรกฎพิจิก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเป็นอย่างไรกันบ้างสับสดๆกันนะอ่ะขอดูพลังงานหน่อยสิมีนกรกฎพิจิกนะ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นอย่างไรหยิบไพ่สามใบนะใบที่โอ้ย ใบแรกมาก็รวยเลยนะธาตุน้ำนะใบที่สองค่ะโอ้ ใบที่สามค่ะโอ้โห ชาวธาตุน้ำนะสวัสดีค่ะชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกสวัสดีชาวมีนสวัสดีชาวกรกฎสวัสดีชาวพิจิก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ขอแสดงความยินดีเพราะว่าคุณมีโอกาสจะร่ำรวย รวยทรัพย์รวยสินรวยเงินรวยทองรวยความสำเร็จรวยความอุดมสมบูรณ์รวยความสุขรวยความสมหวังเออ มีโอกาสจะร่ำรวยทุกสถานนะคะเป็นไปได้เหลือเกินว่าดวงจะแรงดวงจะแข็งมากในมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะใครคิดร้ายจะพ่ายไปใครคิดไม่ดีใครคิดจะเป็นศัตรูจะแพ้ภัยตัวเองไปนะมีโอกาสว่าชีวิตจะประสบความสำเร็จหรือสมหวังได้อย่างว่องไวทันใจทันตาเห็นเออ ถามในเรื่องของการงานมีโอกาสเหลือเกินว่างานของคุณจะเจริญเติบโตก้าวหน้าถึงจะมีปัญหาอุปสรรคหรืออาจจะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานหรือใครก็แล้วแต่ที่อยู่หรืออาจจะมีศัตรูคู่แข่งก็แล้วแต่ต้องบอกว่าทำอะไรคุณไม่ได้คุณมีโอกาสที่จะคิดหาหรือว่าพัฒนานะการงานของคุณจนคุณเนี่ยจะมีความโดดเด่นและเด่นดังนะแล้วก็ประสบความสำเร็จมากกว่าปกติด้วยนะส่วนถ้าเกิดว่าคุณทำธุรกิจเนาะก็ต้องบอกเลยว่าธุรกิจของคุณถึงจะมีศัตรูคู่แข่งแต่ต้องบอกเลยใครก็โค่นคุณไม่ได้เพราะคุณจะเป็น number one คุณจะเอาชนะศัตรูคู่แข่งได้นะแล้วมีโอกาสที่จะได้รับผลประโยชน์มากกว่าปกติด้วยมีโอกาสมีเขาเรียกว่าค้าขายร่ำรวยมีเงินไหลกองมีทองไหลมามีเงินหลั่งไหลไหลมาเทมามีเงินไหลเข้าบัญชีไม่ขาดสายการเงินจะดีมากงานการเงินจะคล่องตัวมากการเงินจะมีเงินหลั่งไหลไหลมาเทมาค่อนข้างมากแล้วมีโอกาสมีโชคมีลาภด้วยนะจ๊ะอืม ส่วนในเรื่องของการเรียนมีโอกาสเลยว่านะถึงจะมีปัญหาอุปสรรคมีอะไรที่ต้องจัดการแก้ไขเยอะก็แล้วแต่แต่การเรียนมีโอกาสเรียนจบสอบผ่านสอบได้ประสบความสำเร็จอ่ะ เออและการเรียนจบนี้ต้องบอกเลยมีโอกาสที่การงานหรือเอ่อการบงการบ้านทีทรงทีสิทธิวิทยานิพนธ์อะไรต่างๆมีโอกาสสำเร็จเสร็จสิ้นได้อย่างรวดเร็ว นะเออแล้วก็ในส่วนของการเอ่อการการการเรียนแล้วเนาะเรื่องของสุขภาพสุขภาพเนี่ยอาจจะมีเรื่องของฝุ่นเรื่องของภูมิแพ้นะเรื่องของการที่จะอาจจะไปอยู่ในที่อึดอัด จอแจนะก็ดูแลสุขภาพในส่วนนี้นิดนึงแล้วกันเนาะนะคะหรือถ้าเกิดคุณเป็นอยู่แล้วนะหรือเพิ่งหายก็แสดงก็ขอแสดงความยินดีด้วยเพราะว่ามันจะดีขึ้นมันเหมือนเป็นแล้วหายแล้วจะเข้มแข็งแข็งแรงขึ้นหรือว่าได้ภูมิต้านทานนั่นเองเนาะอาจจะเป็นลักษณะนี้นะส่วนในเรื่องของความรัก ถ้าโสดอยู่มีคนมาชอบแน่นอนจ้า นะมือนี่จะกวักเรียกนะเสน่ห์มีเสน่ห์นะจะมีแต่คนเข้าเข้าหามีคนชอบมากกว่าหนึ่งคนแน่นอนนะคะส่วนถ้าเกิดว่าคนที่สถานะไม่ชัดเจนนะเป็นไปได้เหลือเกินว่าเขาจะรีบชัดเจนอย่างว่องไวและรวดเร็วเพราะว่าเสน่ห์ของคุณจะมาออร่าของคุณจะเกิดนะจะมีคนแอบชอบคุณเยอะมากจนเขาจะ นั่งไม่ติดนะอยู่ไม่สุขจนต้องรีบชัดเจนนะคุณเป็นไปได้ในมกราคมสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดเนาะ ส่วนถ้าเกิดงอนๆกันอยู่นะความสัมพันธ์ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ต้องบอกเลยว่าไม่นานเท่าไหร่เดี๋ยวจะมีการปรับจูนทำความเข้าใจกันหรืออาจจะมีพ่อสื่อแม่ชักมีคนกลางมาประสานใจกันทำให้ได้พูดคุยกันปรับจูนทำความเข้าใจกันปรับความเข้าใจกันแล้วกลับมาดีกันได้เป็นไปได้เช่นเดียวกันเนาะ สรุปอีกทีชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกต้องบอกเลยมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้เป็นดวงที่เรียกได้ว่ามีดวงรวยรวยทรัพย์รวยสินรวยเงินรวยทองรวยความสุขรวยความอุดมสมบูรณ์รวยความสำเร็จรวยความสมหวังรวยความโชคดีรวยความปังนะมีความโดดเด่นเด่นดังนะแล้วก็มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตแบบมั่งคั่งแล้วก็มหาศาลเลยเออ ใครแล้วความนายอย่าลืมพิมพ์นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first ให้กับแม่หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปให้ทุกคนเลยสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้และก็ส่งพลังนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย